หลังจากที่หนุ่มกะลายื่นฟ้องคดีข้อหายักยอกกับภรรยาตนเอง ก่อนออกมาแถลงการให้นักข่าวได้รับทราบ กลางดึกของคืนเดียวกันนั้นเอง ในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา จูน ภรรยาของหนุ่มกะลาได้โพสต์เฟซบุ๊ก แจ้งรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ พร้อมว่ารายจ่ายต่อเดือนมีประมาณ 700,000 บาท สเตทเมนต์ไม่โกหก แต่กลายเป็นว่าทางหนุ่มกะลาได้แสดงความคิดเห็นจนเกิดเป็นประเด็นโต้เถียงกันไปมา ข้อความประมาณว่าหนุ่มกะลาก็ได้ถามถึงเงินว่า 20 ล้านหายไปไหน จูนจึงตอบกลับไปว่าให้ไปตรวจสอบกับกรมพัฒน์เองว่ามีถึง 20 ล้านไหม เดี๋ยวจะหาว่าโกหก หนุ่มกะลาเลยคอมเมนต์ไปอีกว่าเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นเงินของนิติบุคคล ถ้ามีใครเอาเงินของห้างเข้าบัญชีส่วนตัวก็ผิดกฎหมายแล้ว มันคือการทุจริตครับ คือการยักยอก ไม่ต้องไปดูเรื่องงบการเงินอะไรหรอก สเตทเมนต์มันไม่ตรงกับงบการเงินไง ถึงได้ฟ้อง โอเคนะ ก่อนจูนจะตอบปิดท้ายว่าไม่ต้องมาเถียงตรงนี้หรอกค่ะ ก็รอเราเอาหลักฐานมาประกบแล้วก็ตรวจเอาแล้วกันค่ะ ถ้าผิดจริง มีเจตนายักยอกจริง ก็ว่ากันไปตามนั้นเลย เราก็ต้องยอมรับ ก่อนที่จะลบความคิดเห็นดังกล่าวไปในที่สุด ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคอมเมนต์ที่โต้เถียงกันไปมา ก็ทำให้รู้เลยว่าการเอาเงินบริษัทเข้าบัญชีตนเองผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะกรณีใดๆ ถึงแม้จะเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลาง หรือจะเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัว ยังไงกฎหมายก็มองว่าเป็นการยักยอกทรัพย์อยู่ดีค่ะ และเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าล่าสุดว่าจูน เพ็ญชุรี ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับทีมข่าวช่อง 3 ว่าได้พูดคุยกับทนายความในเบื้องต้นไปบ้างแล้ว ยืนยันว่ามีพยานหลักฐาน ไม่ได้โกหกอยู่แล้ว เพราะปกติก็มีการเก็บทุกอย่างไว้อยู่แล้ว ไม่ได้กังวลอะไร มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด โดยส่วนตัวยอมรับว่าเสียความรู้สึกและรู้สึกตกใจเหมือนกันว่า ทำไมหนุ่มกะลาเลือกใช้วิธีนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามก็ได้ ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ไม่ได้มีการโทรมาสอบถามอะไร ส่วนตัวมองว่าการฟ้องอาญาแบบนั้นมันเกินไป มองว่าน่าจะคิดหน้าคิดหลังคิดถึงลูกมากกว่านี้ และต่อมาทนายพัฒน์ทนายประจำตัวของคุณจูนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าสภาพจิตใจของคุณจูนแย่มาก เสียใจแล้วก็ร้องไห้กับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยทนายพัฒน์ได้บอกว่าพี่จูนเสียใจและเสียความรู้สึกทางจิตใจ ค่อนข้างไม่ค่อยโอเค และมีเรื่องของครอบครัว รวมถึงลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงค่อนข้างที่จะคิดว่าหนักพอสมควรกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งก็มีภาวะเครียดและเห็นได้ชัดเจน และทนายพัฒน์ยังบอกอีกว่า ถ้าศาลตัดสินว่าจูนผิดจริง อาจต้องรับโทษจำคุก 452 กรัม คิดเป็น 1,356 ปี ซึ่งที่กล่าวมานี้ดูเหมือนว่าหนุ่มกะลาจะให้คุณจูนติดคุกติดตารางตลอดชีวิตเลยเหรอคะ ทั้งที่เงินที่เอาออกมาคุณจูนเอาไปใช้จ่ายเพื่อส่วนรวมทั้งค่าใช้จ่ายภายในบ้านและค่าใช้จ่ายเรื่องงาน แถมตอนนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดของคุณจูนก็ยังไม่หมดค่ะ เมื่อล่าสุดวันนี้เลยค่ะ คุณจูนก็โดนฟ้องคดีอาญาอีกหนึ่งข้อหา จากมือที่3ฟ้องข้อหาเบิกความเท็จนำสืบเท็จ ก็เท่ากับว่าสามีก็ฟ้อง มือที่3ก็ฟ้อง ก็ต้องรับมือศึก2ด้าน ทั้งจากคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาถึง 25 ปี กับมือที่3ที่เข้ามาทำลายชีวิตครอบครัวคนอื่น นี่มันเหตุบังเอิญหรือตั้งใจกันแน่ก็ไม่ทราบได้นะคะ มือที่3กับหนุ่มกะลาฟ้องอาญาคุณจูนในเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้